อ๋อโอเคทีนี้เรามาคุยเรื่องจริงจังมากเลยอะซีเรียสพอจะคุยเรื่องเป็นแบบว่าเรื่องจริงจังซีเรียสเครียดๆคุยได้ไหม
ได้
ได้นะโอเคก็เป็นเรื่อง
ครับ
คือเป็นกำลังเป็นกระแสอยู่เลยตอนนี้นะฮะเรื่องฝุ่น PM 2.5
ครับครับ
คือ รู้จักไหมฝุ่น PM 2.5
ดูครับ
มันอันตรายไหม
นี่อะไร
นี่อันตรายมันเป็นฝุ่นนะ
ครับ มีพูดครับ
โหแล้วเวลา มันเข้าไปในร่างกายเนี่ย
ไม่ได้จมูก
เฮ้ย แล้วทำยังไงไม่ให้ฝุ่นเข้าจมูกอ่ะ
ไม่หมวกอะหนาว
มันหนาวเหรอ
ครับ
มีใครเข้าใจมั้งวะ ต้องหาตัวช่วยแล้ว อ๋อแล้วคือมีวิธีป้องกันไหมไม่ให้ฝุ่นมันเข้าจมูกอะ
มีครับ
ทำยังไงใส่อะไรต้องใส่อะไร
มันก็จะกันนี้ครับ
ต้องใส่อะไร
ไม่จมูก
ใส่เพชรบูรณ์
ใส่แมส
ใส่แมส
ครับ
ใส่แมส เอ๊ไปใหญ่แล้วไปกันใหญ่แล้ว ใส่แมส
ครับผม
ใส่แมสก็ตอบเฉยๆก็ได้ทำไมต้อง
ชอบ
ชอบ
ครับ
ชอบอ๋อใส่แมส
ครับ
ใส่กี่อัน
อาเดียว
เฉยเดาเก่งไม่ถูก อยู่ดีๆก็อันเดียวเฉยเลย เฮ้ย คำว่าชอบเหรอชอบอ๋อ
ครับ
อ๋อใส่อันเดียว
ครับผม
โอ้โห แล้วมันจะป้องกันใช่ เรา
ป้องกัน
ป้องกันฝุ่น
อ๋อ
แอลกอฮอล์
ครับ
ล้างมือ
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 ครับ
เราจะได้ไม่เป็นอะไร
ครับ
ป้องกันเราจะได้ไม่เป็นอะไรเราจะได้ไม่สบาย
ไม่สบาย
เดี๋ยวไม่สบายเราไม่สบายแล้วเราจะเป็นอะไรมั่ง
ครับ หาหมอ
หาหมอ
ครับ
ถ้าไม่สบายไปหาหมอเลย
แล้วหมอนอนบนเตียง
ให้นอนบนเตียง
ครับ
แล้วเขาทำไงทีเนี้ย
ไม่รู้สิ